ชัยภูมิสมนามมีปางกู่งามเป็นมิ่งขวัญเมือง เป็นหลักชัย พาให้รุ่งเรืองชัยภูมิ ชื่อประเทืองสืบเนื่องกันมานาน น้ำตกตาดโตนใสสะอาด พุทธบาทภูพระสาหง อยู่ในกลางดงตั้งแต่โบราณ ใครจะเห็นเป็นพยานนี่แหละแหล่งไทย ใครจะยื้อ ใครจะหยุด ใครจะฉุด ใครจะเฉือน ชัยภูมิจะไม่เลือนเขยื้อนไป ชัยภูมิจะอยู่ต่อสู้เพื่อไทย เพื่อรักษาแผ่นดินไว้ ดังพญาแล สวัสดีค่ะ มื้อนี้คิดฮอดบ้านก็เลยร้องเพลงมาร์ชชัยภูมิค่ะ เข้ามาอัปเดตผักให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นดอกเบิดแล้วก็เริ่มเป็นหน่วยค่ะ เริ่มเป็นหน่วย หน่วยดกค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดหินค่ะ มันบ่มีคนมาเก็บกิน มันก็เลยออกดอกออกหน่วยเบิดแล้ว ดูค่ะ คันซั่นสิได้เอิ้นมาเอาติ พุ้นน่ะ มึงเด้อค่ะ เป็นหน่วยเหลืองเบิดแล้วค่ะ ดอกเหลืองแล้วก็เริ่มเป็นหน่วย บ่ต้องได้ไปเบิ่งดอกไม้ไสดอก เบิ่งดอกผักนี่แหละค่ะ เบิ่ง ต้นใหญ่ต้นสูง กับหอมป้อม หอมป้อมก็กำลังเป็นดอกค่ะ มันบ่มีคนกินก็สูงนะ นี่ค่ะ นี่สวนนี่ อันที่นางเอกเรามาเก็บ บ่แม่นสวนนี่ดอกค่ะ สวนฟากกันไป ข้างกันก็สิมีฟักทอง มันยกร่อง ฟักทองแตงไทย สาวๆ หน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ ฟักทอง 60 กว่าอันค่ะ ฟักทอง 60 กว่าหลุม เฮ็ดเป็นแถวไว้ เดี๋ยวเดือนหน้ามันก็เป็นหน่วย เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้วค่ะ เฮ็ดค้างไว้ให้ กำลังเท้าค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดค้างไว้ให้เขาไต่ขึ้น ลางอันก็เอานี่ฮองไว้ เอาตะข่ายค่ะ ฝั่งนี้ปลูกอ้อมสวนไว้ค่ะ บักเอือ อันนี้กำลังขึ้น อันนี้กำลังไต่ขึ้นค่ะ ยอดกำลังไต่ขึ้น แล้วก็ขึ้นค้างแล้ว เป็นดอกแล้วค่ะ เริ่มเป็นดอกแล้ว เป็นดอกเป็นหน่วยน้อย เป็นหน่วยน้อยๆ มันก็เอาจ้ำ มันก็เด็ดตัวผู้ เด็ดดอกตัวผู้ออก นี่ค่ะ เด็ดดอกตัวผู้ออก เอาเกสรมันทั้งใน เอาเกสรออก เอาเข้าไปใส่ให้เขา นี่ค่ะ เอาเข้าไปใส่ในถุงตัวแม่นี่ค่ะ เอาเข้าไปไว้ เพราะว่าถ้าเขาอาศัยผึ้งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ เก็บตัวผู้ไปยัดใส่ให้เขา เดี๋ยวมันก็ใหญ่ค่ะ กำลังเป็นดอก กำลังยาวค่ะ ปีที่แล้วนี่ปลูก 30 หลุม ได้พุ้นละค่ะ 200-300 หน่วย มันดกค่ะ มันได้ปุ๋ย เอ้ย นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิมาขอบคุณพี่น้องค่ะ สำหรับ 408 การติดตามค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คันหาไปบ่ทั่วบ่ถึง เฮาก็ฮักกัน กลมเกลียวกันไว้เนาะค่ะเนาะ กลมเกลียวกัน ฮักกันไว้ เบิ่งกันไป รวมกันเฮาตายหมู่ แยกกันอยู่เฮาตายเดี่ยว <laughs> นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณแฟนๆ ที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนครูตั้ว On my way เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผึ้งมันก็มากินน้ำอันนี้ น้ำเกสร เพิ่นเอามาเลี้ยงอยู่ข้างฟาร์มนี่แหละค่ะ มันก็เลยมาหลาย ค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบนมือไปได้เงินล้านเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เบิดสุผู้สุคนล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งพลังเฮ็ดให้เฮาฮึดสู้ขึ้นมาได้ค่ะ มีหยังเฮาก็เบิ่งกันไปเนาะ ได้เข้าในเมืองก็สิถ่ายในเมือง ได้อยู่บ้านก็สิถ่ายอยู่บ้านนี่ล่ะให้เบิ่ง เล่นๆ หัวๆ เว้ากัน นัวหัวม่วนไปเนาะค่ะเนาะ โอเคเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ